ใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงคุยกับหมอค่ะ บอกแล้วนะว่าคนไทยเราเนี่ยนะคะโอ้โหเรียกว่ามีชื่อเสียงมากในเรื่องของอาหาร เรียกว่าติดอันดับชาร์ตของโลกเนี่ยสารพัดเมนูทีเดียว แต่ในทางกลับกันนะคะการที่บอกว่าเรามีรสชาติที่แบบโอ้โหอร่อยถูกใจถูกลิ้นเนี่ยอันตรายขนาดไหน ปัญหาอยู่ตรงไหน และเราสามารถที่จะดูแลไตของเราได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะคะกับท่านเลขาธิการเครือข่ายลดบริโภคเค็มค่ะ นาวาอากาศเอกหญิง แพทย์หญิงวรวรรณชัยลิมปะมนตรีนั่นเอง สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้อาจารย์ใส่เสื้อมาเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ลดเค็มลดโรค
ลดใช่ค่ะ
แปลว่าความเค็มมันสัมพันธ์กับการเกิดโรคใช่ไหมอาจารย์
ใช่เลย เค็มมาก ๆ จะเป็นโรคไต
อ่าใช่ไปเลยเรารู้กันทุกคน
อา ค่ะแต่ว่าจริง
ถ้าเค็มแล้วเป็นโรคไต
ๆ เนี่ยมันเป็นโรคได้มากกว่านั้นอีก อีกเยอะเลยนะคะ อันที่ หนึ่ง ก็คือเป็นโรคความดันโลหิตสูง
อ๋อ อ๋อเพราะอะไรอาจารย์ทำไมความเค็มถึงทำให้เป็นความดัน
เพราะว่าเวลาที่เราทานเวลาที่เราทานเค็มเข้าไปความเข้มข้นเหมือนวิทยาศาสตร์กับความเข้มข้นในเลือดมันก็จะสูง พอความเข้มข้นในเลือดสูงมันก็จะต้องดูดน้ำจากข้างเคียงเพื่อที่จะลดความเข้มข้น
อืม อ๋อเอาเหมือนเหมือนกับทะเลใช่ไหมมีเกลืออยู่อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือน ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนกันแล้วพอ
อ๋อ
พอน้ำที่เข้าไปอยู่ใน ในหลอดเลือด ตอน ณ เวลาที่เราทานเค็ม มันก็จะทำให้แรงดันเลือดในตอนนั้นมันสูง เราทานเค็มติดต่อเนื่องกันทุกมื้อทุกวันเป็นประจำ ความดันแทนที่จะสูงแล้วจะลง มันก็จะสูงต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ก็ความดันสูงก็จะแจกโรคหัวใจนะคะ เป็นหัวใจวายหัวใจขาดเลือด
เออ
โรคหลอดเลือดสมองก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต โรคไตเป็นทั้งผลพวงโดยตรง ก็คือโซเดียมเนี่ยมันมีผลโดยตรงต่อไต
อืม
ทำให้เกิดไตวาย แต่แล้วก็เป็นผลทางอ้อมที่ว่าความดันโลหิตสูงก็ทำให้ไตวายเหมือนกัน
ค่ะ ความเค็มทำไมมันเกี่ยวกับไตได้ยังไงอะคะอาจารย์
เพราะว่าพอโซเดียมที่มันเยอะๆ มันก็จะทำให้เกิดภาวะอักเสบในร่างกาย แล้วมันก็จะทำให้ท่อไตเนี่ยมีการอักเสบ แล้วก็เกิดการรั่วของโปรตีนมาในปัสสาวะ ซึ่งเป็นหน้าที่ของไตในการที่กรองของเสียแล้วเก็บของดีไว้
ขับของเสียอ่ะ
จริงๆโปรตีนมันเป็นของดีเขาต้องเก็บไว้ใช้ แต่ว่าพอท่อไตกรวยไตมันอักเสบ
อ๋อ
มันก็เลยเกิดการปล่อยโปรตีนของดีออกมา แล้วพอโปรตีนออกมาในในท่อปัสสาวะมันก็เกิดปฏิกิริยาอักเสบ
อ๋อ
เพราะมันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตรงนั้น
อืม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 
ก็เลยเกิดเป็นท่อไตอักเสบ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องของไตวาย
โรคไต อ๋อ
ทั้งเบาหวานทั้งกินเค็มต้นด้วยโปรตีน
ทั้ง ทั้งกินหวานกินเค็มเหมือนกันโปรตีนรั่วเหมือนกันแล้วไตวายเหมือนกันทั้งคู่
ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
อ๋อแปลว่าจริงๆคือรสจัดเลยเนอะอาจารย์มันคือความรสจัด
ใช่ ค่ะ
คำคำว่าเค็มของอาจารย์นี่คือเค็มจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์ที่บอกว่ามันทานแล้วเป็นความดันสูงแล้วเป็นโรคไตเนี่ย
ค่ะ คือจริงๆจะเรียกว่าเค็มก็ไม่ได้ เพราะว่าตัวร้ายเนี่ยมันไม่ใช่ความเค็ม ตัวร้ายก็คือ จริงๆคือคำว่าโซเดียมโซเดียมเนี่ยเป็นเป็นส่วนประกอบหนึ่งของความเค็มก็คือเวลาที่เราใช้ความเค็มเราก็จะนึกถึงเกลือ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะก็เกลือก็คือโซเดียมคลอไรด์เพราะฉะนั้นไอโซเดียมนี่แหละที่เป็นอันตรายโซเดียมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเค็มเช่นโซเดียมในผงชูรสโซเดียมในผงฟูโซเดียมในสารกันบูด
ค่ะค่ะ มันอยู่ในที่อื่นด้วยไม่ได้อยู่แค่ในเกลือถูกไหมอาจารย์
ถูก แล้วในอุตสาหกรรมอาหารมันมันพวกนี้จะถูกใช้เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำเรากินขนมปังเราทำซาลาเปาเราทำเค้กพวกนี้ที่ใช้ผงผงฟูเท่ากับได้รับโซเดียมเข้าไปในส่วนประกอบแล้ว
ผงฟู แม้ว่ามันจะไม่เค็มเอาเค้กมันไม่เค็มนี่เนาะ
ไม่เค็ม ค่ะกลายเป็นของหวานแต่จริงๆเราได้โซเดียมเข้าไป
ที่บอกว่าเราไม่กินเค็มเรากินขนมที่ไม่มีรสเค็มไม่ได้แปลว่าไม่มีโซเดียม
ค่ะ ใช่ ถูกค่ะ
แปลว่าโซเดียมรวมหมดเลยทั้งรสออกมาเค็มหรือไม่เค็ม
ใช่อย่างเงี้ยเขาเราเรียกว่าเขาเป็นเกลือแฝงเค็มที่เรารู้ชัดๆก็คือน้ำปลาซอสปรุงรส
อืม อ่าเกลื่อ
ตางๆผงนัวผงปรุงรสคือขอให้มีคำว่าโซเดียมก็คือทำให้เกิดโรคได้ได้หมดเลยถ้าเราได้รับปริมาณเกินจากที่ร่างกายขับออกได้
ค่ะ อ๋อเพราะเราก็จะไปมองถึงแค่รสเค็มอย่างเดียวแต่จริงๆมันคืออยู่ในขนมหวานมันก็มีอยู่
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรเนี่ยอยากฝากคุณผู้ชมนะคะ ให้ดูที่ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ถ้ามีคำว่าโซเดียมเยอะๆ หลายๆคำหน่อยนะก็แปลว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้โซเดียมเข้าไปในร่างกายแล้วโดยที่มันอาจจะไม่เค็มก็ได้เพราะฉะนั้นทุกคนจะเถียงหมดเลยฉันไม่ได้กินเค็มฉันไม่ได้กินเค็ม
อ๋อ อืม
แต่ทำไมถึงเป็นโรค เพราะว่าโซเดียมนี่แหละที่มันอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารเกือบอย่างทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ทุกอย่างเลย วันหนึ่งเราได้โซเดียมไอ้พวกเนี้ยมันได้สักวันละเท่าไหร่อะคะอาจารย์
ถ้าตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำนะคะ อยู่ที่
ค่ะ
สองพัน มิลลิกรัม เท่ากับเกลือกี่ช้อนรู้ไหมคะ
หนึ่งช้อนชา
ใช่
ถ้าน้ำปลาเป็นกี่
น้ำปลาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย ต่อหนึ่งช้อน ประมาณ สี่ ช้อนต่อวัน
สี่ถึงอ่าสี่ช้อนต่อวันไม่เกินนี้
อ่า คนก็เลยบอกว่า เออ สี่ช้อนเรากินอาหารสามมื้อนะ อย่าลืม
อ่าอ่าวันละมื้อละช้อนพอ
เท่ากับตกมื้อละช้อน แต่ว่าอาหารหนึ่งอย่างที่เราใส่เราไม่ได้ใส่ทอดปรุงรสอย่างเดียว
ค่ะ
โซเดียมทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นที่บอกว่าวันหนึ่งไม่เกิน สองพัน กินอย่างสองอย่างก็
ก็เกินแล้ว
ก็เกินแล้ว
แล้วพวกเบเกอรี่ล่ะคะอาจารย์เขาใส่เยอะไหม
เขาก็จะอยู่ในผงฟู ผงฟูก็มีไม่เยอะค่ะ เมื่อเทียบกับปริมาณเกลือ แต่มีอยู่ประมาณหลักร้อยนิดๆ ก็คือนิดเดียว
อ่า
แต่ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เขาก็ใส่ผงฟูเยอะมันก็จะเจือปน
ใส่เยอะอ่าเพราะฉะนั้น
แต่ว่าต่อละต่อชิ้นก็คงได้ไม่เยอะ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าทานอาหารคาว
อ่ะ ก็จะได้ค่ะ
มาเยอะด้วยแล้วมาทานขนมหวานด้วย
ขนมด้วยค่ะ คือเฉลี่ยขนมอาจจะได้อยู่ประมาณ
อืม
อ่า ร้อยสองร้อยต่อต่อชิ้น
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวว่าแต่ขนมเค้กเลย ขนมขบเคี้ยวเด็ก เด็กน้อยที่เราซื้อกินค่าที่เราไปสำรวจมาก็ต่ำสุดคือร้อย
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ร้อยนิดๆ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ จนถึงเกือบแตะพันก็มีนะขนมขบเคี้ยว
พวกกรุบกรอบมันฝรั่งทอดอะไรใดๆพวกนั้นเหรอคะ
อ่าอ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ รสชาติมันแปลกขึ้นเรื่อยๆ
เออจริงรสชาติแปลก
อ่าแปลกขึ้นเรื่อยๆ คือมันไม่ใช่แค่รสเกลือต้นตำรับอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันเป็นรส
อย่างเดียวอ่าอ่าอ่า บาร์บีคิวรสอะไรนะปาปริก้าอะไรได้
บาร์บีคิว พิซซ่าแล้วก็ค่ะเรื่อยๆค่ะค่ะ
ลาบเลิบอะไรมาอ่าอ่าอ่า
ยิ่งอร่อยเท่าไหร่ ยิ่งรสชาติจัดเท่าไหร่ มันก็จะต้องใช้ผงปรุงรสมากขึ้นนะคะ
ซึ่งก็คือโซเดียมนั่นเอง การทานโซเดียมเยอะไม่ว่าจะรูปของความเค็มหรือไม่เค็มก็ตามทำให้เป็นโรคความดันโลหิตสูง
ค่ะ
พ่วงมาด้วยโรคหัวใจ โรคเอ่อเส้นเลือดในสมองนะแล้วก็เกิดโรคไตมียังมีโรคอื่นอีกไหมอาจารย์จริงๆก็มี
ค่ะ มีอีกสองโรคที่คนนึกไม่ถึงค่ะ
คือ
ก็คือมะเร็ง
วิ
มะเร็งกระเพาะอาหาร
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็โรคหอบหืด
เกี่ยวยังไงอะคะอาจารย์
มันเกี่ยวกับเยื่อบุอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นกระบวนการของการแลกเปลี่ยนประจุ อย่างที่กระเพาะอาหารเนี่ยพอมันมีการอักเสบ มันก็มีการซ่อมแซมข้างเนื้อเยื่อที่มากเกินไปก็จะเกิดเป็นมะเร็งได้
อ่าฮะอ่า มะเร็งกระเพาะอาหารกับหอบหืดแล้วหอบหืดเกี่ยวอะไรคะอาจารย์
ก็หอบหืด หอบก็เหมือนกันเป็นเยื่อเยื่อบุทางเดินหายใจที่มันอักเสบมันก็เลยบวมมากขึ้น
อ๋ออย่างนั้นคนเด็กๆที่เป็นโรคแบบเหมือนภูมิแพ้หอบหืดก็ต้อง
ค่ะ ก็อาจจะเป็นได้
งดโซเดียมเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์ยกตัวอย่างอาหารที่รสจัดๆแต่ว่าจริงๆเราสามารถเห็นอาจารย์บอกว่าเราสามารถที่จะทำให้ลดความจัดจ้านของอาหารลงแต่อร่อยได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาพักครู่หนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการชีวิตชีวากันต่อค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา